พี่น้องเอ้ยพากันหลงทาง ย่างเป็นกิโล
เขาไม่จอดแล้ว
แท็กซี่ก็พาจอดทั่วทีปทั่วแดน
แล้วเขาไปจอดรถ
โอ้ย
จอดรถตัดผมน้องแหลม
ฮ้อนฮ้อน
ที่เราหมดเดี๋ยวก็จะ ขอโทษ
ฮ้อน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 
โอ้
หลงทางทำให้เสียเวลา
ให้ยืมไปมาเด็ก
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยว เข้าไปนี่
โอ้
เราต้องขึ้นไปทางเดิน
ได้ให้เขาไปก่อน
มา เอ๊ะ ฮ้อนคัก
เรียกกันข้าวเรียกกันพูด แท็กซี่กับต้มข้าวโพด
โอ้ ดีแต่ได้กินข้าว
ให้แต่รถจะฟ้องมากเนาะ
เนาะ
ถ้าเมื่อไรกินเขาก็จะต้องแดงตายแล้วเท่านี้
ดีแต่ได้กินข้าวพี่น้อง
<laughs>
จากหม้องนี้ไปหม้องพักไกลบ่บัดนี้
แย่งแหล่แย่งแหล่
จักกิโล
17 โล ไปนี่ไปบ้านพักว่าไปไหนดอกแต่ว่าจากกันสยามเอาเลสนี่ไหม
เออสยามเอาท์เลท
จะไปเฮ็ดหยัง
มันต้มเข้าไปมีทุกอย่างเลยพุ่นน่ะ บ่มีหม้องกินข้าว
เขาต้ม
มีอยู่แต่ว่ามีแต่แบบว่าไฮโซน่ะแหม
อาหารฮ่องกง
เออ เอา เฮามาฮอดหม้องเย็นแล้วพี่น้อง
หมด
ป๊าดฮ้อนคักฮ้อนแน่
ตายแห้งเหลวแห้งเหลวตื่น
เอาจั่งพ้อกันทางในครับพี่น้องครับพี่น้องเราหนีร้อนมาเพิ่งเย็น มา โอ้ เมทัลมันจะมีเคาน์เตอร์ของมันเลยนะ โอ้ กุลงโปงเปงหอมก็หอม แนวนี้ได้แหมมันจั่งอั่น อยู่อั่นสยามเอาท์เลทโอ๊ย
มีแต่ของแบรนด์
มีแต่ของแพงๆนี่มันจั่งแม่นของ แบบนี้เราโอเคเลยอะ เราเข้าได้โอเคเลยอะ เรามีเงินกินอยู่แบบเนี้ย
นี่มันน่าจะเป็นศูนย์ข้างล่าง
ถามเขา ถามเคาน์เตอร์
นี่ไง
มันอยู่ข้างล่างนี่แหละโรบินสัน101ก็มี มาพี่น้องครับ วันนี้เรา มาที่โรบินสัน โรบินสัน ทางไหนหนู
อยู่ในโซนโรบินสัน
ฮะ
ชั้นสอง
อ๋อชั้นบน เข้าไปชั้นบนครับพี่น้องครับ วันนี้ก็อู้เสื้อผ้ามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่น้องครับวันนี้เราก็จะขึ้นไปชั้นบน ชั้นบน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 ตรงไหนนะครับผมวันนี้เจอกันแน่นอน พรุ่งนี้เจอกันแน่นอนที่ฮ่องกงครับ โอ้โฮ กระเป๋าสวยมากเลย สงสัย สงสัยไปฮ่องกงนี่ต้องซื้อกระเป๋าสักใบแล้วแหละ นู่นทางขึ้นอยู่นู่น โอ้ยเมื่อยเด้อ หิวข้าวจนสั่นพี่น้องครับเมื่อกี้ ป๊าดได้กินน้ำพริกมีแรงมีแรงแหม ได้กินน้ำพริกแล้วรู้สึกว่า โอเคมากเลย ฮ้อนกลับไปมื้อแลงสลบเป็นตาย แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเราต้องซื้อมาม่าไปตุนไว้ ทางเซเว่นเราก็ได้เนาะ
ซื้อเขาไปเลย
ประกาศโปรดทราบท่านเจ้าของรถยนต์ฟอร์ดสีดำหมายเลขทะเบียน
โอ้ยพ้อกระเป๋าอีกแล้ว เปลี่ยนกระเป๋าไหมอันนั้นมันใบเล็ก
3 ขไข่ขไข่5621 กรุงเทพมหานคร
เขาบอกอยู่ตรงไหนอะ
ขอความกรุณากลับไปที่รถของท่านด่วนค่ะ ประกาศโปรดทราบท่านเจ้าของรถยนต์ฟอร์ดสีดำหมายเลขทะเบียน 3ขไข่ขไข่5621 3ขไข่ขไข่5621 กรุงเทพมหานคร ขอความกรุณากลับไปที่รถของท่านด่วนค่ะ ขอบคุณค่ะ Attention please, the owner of the Ford car with the registration number 5621 5621. Please kindly go back to your car immediately. Thank you.
เออว่ะ เจอบ่
อยู่ตรงกลาง
พนักงานอยู่ไสหมดวะ
แต่ว่าหนู
บ่อยู่โรบินสันน่ะมันจะมีเคาน์เตอร์มันนะ พาปอมแปมมารับเงิน เวสเทิร์นครับ อันนี้ทู เอา บรรยากาศนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับตอนนี้เราอยู่ที่โรบินสัน ลาดกระบังนะครับ ครับ ตบแปมมาตัดสายนาฬิกา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ นี่คือมาเลาะเล่นครับ มอแหกแต่กระโปะมีมือสุยาง นะครับ อ่ะ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเด้อครับช่วงนี้ ต้องรอไปฮ่องกงก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม